ไมโครโฟนไร้สายจากทาง NEEWER CM ยี่สิบแปด บันทึกเสียงได้แบบนี้ปุ๊บพอผมกดนี่ก็สามารถบันทึกได้แบบนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองกำลัง record เสียง คือเราสามารถแยกเป็นเสียงซ้ายขวาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ เสียงที่ได้ยินจากไมค์ NEEWER CM ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเสียงดังประมาณนี้เลย เสียงทั้งสองตัวเนี่ยมันจะมาไม่เท่ากัน เมื่อผมหันมาทางนี้เสียงมันก็จะออกลำโพงฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดผมหันมาทางนี้เสียงมันก็จะออกลำโพงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเริ่มต้นใช้งานนะครับ เจ้าตัวไมค์ไวเลสนะครับ หรือว่าไมโครโฟนไร้สายจากทาง NEEWER นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น CM ยี่สิบแปด นะครับ มีกล่องชาร์จ มีตัวรับตัวส่งนะครับ ตัวส่ง สอง ตัวนะครับ สามารถใช้งานกับพิธีกรได้ สอง คน แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในกล่องนี้บอกก่อนว่าสามารถใช้งานร่วมกับกล้องใหญ่ได้ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนนะครับสามารถที่จะใช้งานกับไมค์ตัว NEEWER CM ยี่สิบแปด ตัวนี้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์มีมาให้ครบครัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันกับไมค์ตัวนี้นะครับ ดูซิว่าเสียงเป็นไง ใช้งานยากไหม ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในชุดนี้กันก่อนดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ตัวหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เลย เขียนว่า NEEWER CM ยี่สิบแปด นะครับ นี่ลักษณะกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นฝาปิดแบบแม่เหล็กนะครับเปิดมาชิ้นแรกเนี่ยแน่นอนครับ ก็จะเป็นเรื่องของคู่มือการใช้งานนะครับ มาเป็นเล่มเลย เราสามารถที่จะศึกษาผ่านคู่มือตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไมโครโฟนที่อยู่ในกล่องเคสชาร์จนะครับ ก็จะโดนห่อพลาสติกมาแบบนี้นะครับ นี่มีจุดด้วยนะครับ เวลาเพื่อนๆอยากดูแบตเตอรี่ของตัวเคสชาร์จตัวนี้นะครับ สามารถดูได้จากจุดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ จุดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดขึ้นมาครบ สี่ จุด ก็แสดงว่ากล่องชาร์จเนี่ยมีแบตเตอรี่เต็ม ด้านบนก็จะสกรีนคำว่า NEEWER มานะครับ ตัวนี้ในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งเลยคือจะเป็นตัวไมค์นะครับ นี่ที่มีหน้าจอตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณที่ติดกับตัวกล้องนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณก็คือตัวแบบนี้มีมาให้สองตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อเข้ากับพวกตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือว่า Lightning นะครับ มีมาให้ทั้งสองตัวเลย อุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องชาร์จนะครับ แล้วก็ในกล่องเขาเนี่ยก็จะมีถุงแบบนี้มาให้นะครับ สกรีนคำว่า NEEWER มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเทออกมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยก็จะเป็นพวก Dead Cat นะครับ หรือว่าขนแมวกันลมนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปกับตัวไมโครโฟน built-in ที่อยู่ด้านบนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล็อกนะครับนี่จะเป็นตัวล็อกนะเราก็เอาคุมเข้าไปที่ตัวไมโครโฟน built-in แบบนี้ มันก็จะอยู่แบบนี้แล้วนะครับสำหรับตัว Dead Cat เวลาเราไปเจอพวกลมแรงๆนะเราก็ใส่ตัว Dead Cat ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขามีมาให้มีมาให้ สอง ชิ้นนะครับสำหรับตัวส่งสัญญาณ สอง ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสายนะครับเป็น ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับหรือว่าสาย สอง ขีดนั่นเองเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวกล้อง mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ นะครับก็จะมีมาให้ หนึ่ง เส้นนะแล้วก็จะมีสาย Type C นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Type C นั่นเองนะครับก็ตัวนี้สามารถนำมาชาร์จกับตัวกล่องชาร์จได้ด้านหลังของกล่องชาร์จเนี่ยจะมีพอร์ต Type C อยู่เราก็สามารถเสียบปุ๊บแล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปเสียบชาร์จได้เลยอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในชุดของ NEEWER CM28 กล่องนี้นั่นเองนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูที่ตัวรับสัญญาณก่อนอ่ะอันนี้คือรูปลักษณะของตัวรับสัญญาณนะครับก็จะเป็นแบบนี้มีหน้าจอบอกสถานะของตัวส่งสัญญาณทั้งสองตัวนะครับทั้งตัวที่หนึ่งตัวที่สองถ้ามันไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวส่งสัญญาณอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับไม่ขึ้นแบตเตอรี่นะครับไม่ขึ้น gain ไมค์แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวส่งสัญญาณออกมาแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นสถานะเลยว่าตอนนี้ตัวที่หนึ่งต่ออยู่นะครับอ่ะสมมุติว่าผมใช้แค่ตัวเดียวเห็นไหมครับตอนนี้มีแค่ตัวแบตเตอรี่ของตัวส่งสัญญาณแล้วก็ gain ไมค์ของตัวส่งสัญญาณแล้วก็เรื่องของระบบต่างๆนะครับก็จะขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอตรงนี้ก็ใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ต Type C เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้เพราะว่าไมค์ตัวนี้สามารถ record เสียงได้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นพอร์ต Output นะครับเป็นช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรเอาไว้ต่อเข้ากับตัวกล้องนั่นเองนะครับส่วนฝั่งด้านข้างตรงนี้ก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า หูฟังนะครับสามารถมอนิเตอร์เสียงได้ด้วยที่ตัวรับสัญญาณนะแล้วก็จะมีตัวปุ่มปรับลดเดซิเบลนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มปิดเครื่องนั่นเองนะครับตัวนี้ยังสามารถที่จะกดค้างนะครับเพื่อเปลี่ยนระบบได้เป็นระบบเสียงนะครับเห็นไหมเมื่อผมกดค้างให้ดูตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ monotone ได้สามารถเปลี่ยนเป็นแบบสเตอริโอได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบ Safety Channel ได้นะครับอ่าก็จะมีสามระบบเสียงให้เราได้เปลี่ยนใช้โหมดนะครับตรงนี้นะแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าทองแดงนะครับเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่จากกล่องชาร์จนะครับส่วนตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคลิปหนีบแบบนี้เลยสามารถหนีบเข้าไปที่ hot shoe ของตัวกล้องได้อันนี้คือรูปลักษณะของตัวรับสัญญาณนะครับส่วนตัวส่งสัญญาณครับจะไม่มีหน้าจอมีแค่ไฟ แอล อี ดี บอกสถานะนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นไมโครโฟน built-in นะครับที่สามารถใส่ตัว Dead Cat หรือว่าไอตัวขนสัตว์กันลมตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่ไมค์ลาวเลียได้ ฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นพอร์ต Type C นะ เอาไว้ดึงข้อมูลแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มเซตนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะกด Record เสียงได้นะ เมื่อผมกดค้างตรงนี้ปุ๊บ ให้สังเกตที่ตัวรับสัญญาณนะครับ เห็นไหม มันจะมีคำว่า อาร์ อี ซี ขึ้นหรือว่า Record ขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็จะมีตัวไฟแดงๆกระพริบแบบนี้ ก็คือตอนนี้กำลังบันทึกเสียง เราสามารถใช้ตัวนี้เป็นเครื่องบันทึกเสียงได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวรับสัญญาณตรงนี้ก็ได้ แค่กดตัวปุ่มสีเหลืองๆด้านข้างตรงนี้ค้างไว้นะครับ กดหยุดนะครับ แล้วก็กดไปอีกทีหนึ่งไฟสีแดงก็หยุดกระพริบนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็หายไปนะครับสำหรับตัว Record นะ พอผมกดอีกทีหนึ่งปุ๊บ ไฟแดงขึ้น หน้าจอตรงนี้ขึ้น Record เสียง ตัวนี้นะครับสามารถทำได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะ ตัวส่งสัญญาณทั้ง สอง ตัวสามารถบันทึกเสียงได้แบบนี้ปุ๊บพอผมกดนี่ก็สามารถบันทึกได้แบบนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สองกำลัง record เสียงอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไมค์ตัวนี้สามารถ record เสียงได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหน้าแท็กทองแดงเอาไว้ชาร์จกับตัวกล่องชาร์จนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นคลิปหนีบ แล้วก็มีตัวแถบแม่เหล็กแบบนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง เราได้ทำความรู้จักกับตัวรับตัวส่ง แล้วก็กล่องชาร์จของตัว NEEWER CM28 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันดูนะครับ เริ่มจากการติดตั้งเข้ากับตัวกล้องของผมก่อนเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ไวเลสของแบรนด์แบรนด์หนึ่งอยู่นะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีไมโครโฟนนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีไมโครโฟนเนี่ย เสียงจากไมโครโฟน built-in เนี่ยมันจะดีไหม ผมดึงออกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ดึงไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่นะครับ ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟน built-in ที่อยู่ในตัวกล้อง Canon อาร์ หก ของผมนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดมันมีเสียงพวกเสียงรอบข้างหรือว่าเสียงลมเนี่ย มันก็จะเข้ากล้องเก็บมาหมดเลยนะครับ ทำให้ไม่ได้โฟกัสเสียงของเราดีมากมาย เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีตัวไมค์ไวเลสนั่นเองนะครับ มา แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะต่อตัวไมค์ NEEWER CM28 ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ตัวด้านข้างนะครับ ที่เขาเขียนว่า port output ตรงนี้นะ เอาตัวสาย ที อาร์ เอส ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสายสองขีดเสียบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ นี่จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ เราไปเสียบเข้ากับตัวกล้องได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เสียบเนี่ยตัวไมค์นะครับ เข้าไปกับตัวกล้องของเราเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะเอาตัวหนีบด้านหลังเนี่ยไปหนีบไว้ที่หัวฮอชชูของกล้องตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะก็ติดตั้งแบบเรียบร้อยง่ายๆเลยนะครับ เวลาผมใช้งานนะครับ ผมก็จะเหน็บไว้ที่ปกคอเสื้อแล้วก็เอาตัวไมค์เนี่ยหันขึ้นข้างบนนิดนึง แต่ถ้าเกิดติดตั้งแนวนี้ได้ก็ดีนะครับ แต่พอใครใส่เป็นแบบเสื้อโปโลนะครับ เวลาเราเหน็บเนี่ย เหน็บตามช่องตรงนี้มันก็พอเข้าได้นะ เสียงก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ไมค์ขึ้นมาตรงๆอย่างนี้จริงๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้มันมีแผ่นแม่เหล็กอยู่ ให้ดึงออกมานะครับ เราสามารถที่จะแปะไว้ด้านในเสื้อนะครับ แล้วก็เอาไมค์ตัวนี้ดูดเข้าไป เห็นไหมครับ ตัวไมค์เนี่ยมันก็จะหันขึ้นไปตรงๆนะครับ ก็ติดตั้งไว้ประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปจ่อปากนะ ถ้าเกิดจ่อปากเนี่ยเสียงอาจจะแตกอาจจะพีคได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้ที่ตัวรับสัญญาณนะครับ เขาสามารถที่จะ ปรับตั้งเดซิเบลได้ด้วยนี่อยากได้ความดังเท่าไหร่นะครับ เห็นหน้าจอไหมมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมสามารถปรับได้นี่ ปึ๊บอันนี้คือระดับความดังนะครับที่เบาสุดเลยเห็นไหมมันจะขึ้นมาขีดนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ปรับไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะดังขึ้นมานิดนึง แล้วก็ปรับไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะดังขึ้นมาเรื่อยๆนะแบบนี้นะครับอ่าผมก็ปรับไปเรื่อยๆ ต้องการความดังขนาดไหนเราก็ปรับไปเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมีเกรนไมค์บอกด้วยเห็นไหมครับ ที่ตัวหน้าจอนะ แล้วก็เรื่องของความดังเนี่ยเราสามารถดูขีดผ่านตรงนี้ได้เลย วิธีการตั้งเนี่ยแบบง่ายมาก แล้วก็จะตั้งโทนโหมดของเสียงเนี่ยเป็นแบบ mono หรือว่า safety นะครับหรือว่าสเตอริโอก็แค่กดปุ่มเดซิเบลค้างไว้นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็น mono แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบโทนเสียงเดียว ให้ดูลายนะครับ ดูลายของตัวเสียงไมค์เห็นไหมว่า ตอนนี้มันจะขึ้นมาพร้อมกันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์อีกตัวหนึ่งออกมานะครับ แบบนี้ ดูนะครับว่าตัวไมค์เชื่อมต่อหรือเปล่าให้ดูที่หน้าจอนะครับว่ามีรูปสัญญาณมีแบตเตอรี่ขึ้นไหมมีเกรนไมค์ขึ้นไหมถือไว้อันนึงแล้วก็เหน็บไว้อันนึงนะครับอ่ะเห็นไหมว่าพอผมตั้งเป็น mono เนี่ยก็คือโทนเสียงนะครับมันจะมาลาย แอล อาร์ เนี่ยเท่ากันเลย แต่เมื่อไหร่ที่ผมปรับเป็นแบบ สเตอริโอนะครับอ่ะให้ดูที่หน้าจอนะครับ ผมปรับเป็นแบบสเตอริโอ แบบนี้นะครับสเตอริโอเนี่ยมันก็จะแยกเสียงซ้ายขวานะครับ เสียง L กับเสียง R เนี่ยก็จะดังไม่เท่ากันแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนอยู่ใกล้ปากนะครับ ถ้าเกิดพิธีกร สองคนก็ติดแยกกันเลย เสียงทั้งสองคนเนี่ยมันก็จะมาคนละลายกัน เราสามารถจะไปดึงเสียงคนที่พูดเบาขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็คนที่พูดดังเนี่ยสามารถปรับลดลงได้ อันนี้ก็คือทำงาน สอง คนตัวส่งสัญญาณ สอง ตัวนะครับ เปิดเป็นสเตอริโอก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถแยกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถแยกเป็นเสียงซ้ายขวาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ เสียงที่ได้ยิน จาก ไมค์ NEEWER CM ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเสียงดังประมาณนี้เลย อันนี้คือไมค์ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมว่าเสียงทั้ง สอง ตัวเนี่ยอ่าเมื่อผมปรับเป็นโหมด Stereo นะครับ เห็นไหมครับว่าเสียงทั้ง สอง ตัวเนี่ยมันจะมาไม่เท่ากัน เมื่อผมหันมาทางนี้เสียงมันก็จะออกลำโพงฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดผมหันมาทางนี้เสียงมันก็จะออกลำโพงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำไมค์สองตัวนี้ไปติดกับพิธีกรที่มี สอง คนนะครับ คือเสียงเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เท่ากันนะครับ เสียงดังเสียงเบาพิธีกร สอง คนดังไม่เท่ากัน เราสามารถเปิดเป็นสเตอริโอเพื่อไปแยกลายเสียงเพื่อดึงขึ้นหรือดันลงได้นะครับสำหรับเสียงตัวนี้นะ เปิดไว้เป็นสเตอริโอก็ดี หรือว่าใครจะไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ตั้งตัวนี้ไว้กับปากหนึ่งตัว แล้วก็ตั้งกับพวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าอาหารของเราเนี่ย เวลาเราเคี้ยวเวลาเราหยิบจับนะครับ มันก็จะได้มิติของเสียงที่ค่อนข้างสมจริงนะครับ เสียงมันก็จะออกลำโพงแบบซ้ายขวาแบบนี้ที่ผมทำอยู่เลยนะครับ คือเสียงมันจะออกซ้ายขวาแต่ละลำโพงไม่เท่ากันอ่ะก็ใช้งานได้หลากหลายสำหรับโหมดสเตอริโอนะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิดเป็น Mono นะครับ เมื่อผมเปิดเป็นโหมด Mono แล้วเนี่ย ให้ดูลาย แอล อาร์ นะครับ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นเท่ากันเลย ไม่ว่าผมจะหันไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย มันก็จะออกลำโพงเท่ากัน อันเนี้ยเหมาะกับการใช้งานแบบพิธีกรคนเดียวนะครับ ก็ใช้งานเป็นแบบโหมด Mono ได้เลย คือมาแบบลายเดียวนะครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ย เสียงออกลำโพงซ้ายขวาเท่ากันเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเหน็บไว้ดีๆก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็คือเสียงที่มาจากตัว ไมค์ไวเลส นะครับของ NEEWER CM ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย ในชุดเนี่ยไม่มีตัวไมค์ลาวเลียแถมมาให้นะครับ เพื่อนๆต้องซื้อแยกเอาเองนะครับอ่ะก็จริงๆแล้วไมโครโฟน built-in ของเขาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้ว เสียงก็จะได้อยู่ประมาณนี้สำหรับการต่อเข้ากับตัวกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า Mirrorless นะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมใช้เป็น Canon อี โอ เอส อาร์ หก นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อกับมือถือดูว่าพอต่อแล้วเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้กับตัวสมาร์ทโฟนของผมนะครับ ซึ่งเป็น iPhone สิบสอง Pro นะครับ เราจะติดตั้งเข้าไป ซึ่งแอปที่ผมใช้กับตัว iPhone นะครับ เราต้องใช้ตัวแอปแยกนะ เพราะว่าไมค์พวกนี้เวลาใช้กับแอปพลิเคชันของตัวกล้องใน iPhone เลยเนี่ย เสียงจะไม่เข้านะครับ ผมก็ตัดปัญหาง่ายๆนะครับ คือใช้ตัว Blackmagic Cam ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น Pro Movie ก็ได้ที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว ผมเลือกใช้เป็นตัว Pro Movie นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้ เป็นกล้องแบบกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้สำหรับตัวกล้องจาก iPhone นะครับ แค่เราเอาตัวรับสัญญาณมานะครับ จากตัวที่เราใช้เป็นตัวนี้ ที อาร์ เอส นะครับ ให้เราดึงออกนะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะมีพอร์ต Type C ตรงนี้อยู่นะครับ ให้เราเอาด้านหลังของตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้ที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้ นี่ มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ของตัวสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วย เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมว่ามันจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ อยู่แบบนี้เลย อันนี้คือรูปลักษณะในการที่เราติดตั้งตัวรับสัญญาณเข้าไปนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้เลย แล้วก็คราวนี้เราก็ใช้งานได้เลย เราไปตั้งค่าก่อนนะครับปุ๊บเราลองกดไปที่ไมค์นะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับ เป็น ยู เอส บี Audio เราเลือกเรียบร้อยแล้ว เขาจะชื่อนี้นะครับ กดเรียบร้อยอ่ะผมจะลองกดบันทึกนะครับปุ๊บวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ มันจะมีเกรนไมค์ขึ้นด้วยด้านบนของตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ผมจะเคาะไมค์ อ่ะขึ้นเรียบร้อยนะครับ มาเรามาลองฟังเสียงกันแบบเต็มๆนะครับ เมื่อเราใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ตัวไมโครโฟนนะครับของ NEEWER CM ยี่สิบแปด ติดตั้งเข้าไปกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้อ่าผมสามารถขยับมุมต่างๆ ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ เสียงที่ได้เป็นยังไงครับ วิธีการต่อก็ง่ายนะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อได้เลย แล้วเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆกับตัวสมาร์ทโฟนครับ และนี่แหละครับก็คือตัว ไมค์ Wireless นะครับของทาง NEEWER CM ยี่สิบแปด นะครับ ก็เป็นไมค์ Wireless ที่มีกล่องชาร์จด้วย สามารถ record เสียงได้ด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดของเสียงได้ด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวไมค์ Wireless ที่มีกล่องชาร์จ แล้วก็มีตัวส่ง สอง ตัวสำหรับพิธีกร สอง คนนะครับ NEEWER CM ยี่สิบแปด ตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีวิธีการใช้งานไมค์ตัวไหนหรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ